สวัสดีครับทุกท่าน ผมวิลเลียม แอมซาแลกขอต้อนรับทุกท่านสู่ตอนที่ 11 ของ Longevity TV
Jeunesse. We are redefining youth.
Instantly Ageless เป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือไม่ ใช่ครับ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ สำหรับพวกเราหลายล้านคน แต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่เบื้องหลัง ผมขอเริ่มด้วยรอยย่น รู้ไหมว่าช้างไม่สนหรอกว่าจะมีรอยย่นเป็นพันๆรอยอยู่บนผิวหนังของมัน แต่ว่า สำหรับสิ่งมีชีวิตอย่าง มนุษย์เรานั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แค่รอยย่นรอยเดียวทำให้ บางคนนั้นเกิดอาการ วิตกจริตได้ คุณรู้ไหมว่ารอยย่นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยย่นที่เราเรียกว่ารอยย่นจากการแสดงสีหน้านั่นเอง หากว่าคุณมองผิวหนังผ่านกล้องจุลทรรศน์ คุณจะ มองเห็นอะไรบ้าง ผิวหนังประกอบด้วยชั้นผิวหนังสองชั้น ผิวหนังชั้นนอกคือหนังกำพร้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ประกอบด้วยเซลล์ผิวที่ได้ตายไปแล้วนั่นเองครับ เพื่อปกป้องร่างกายจากปัจจัยภายนอก ชั้นถัดไปก็คือ ชั้นหนังแท้ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยโปรตีนที่เรียกว่า คอลลาเจน รวมไปถึงไฟเบอร์ ที่ทำให้ผิว มีความยืดหยุ่น รอยย่นเกิดขึ้นทั้งจากชั้นหนังกำพร้า และชั้นหนังแท้ และริ้วรอยที่ปรากฏอยู่กับ แหล่งที่รอยย่นได้ก่อตัวขึ้น เมื่อคุณแก่ตัวลงชั้นหนังกำพร้าสูญเสียความสามารถในการอุ้มน้ำ ส่งผลให้เกิดริ้วรอยเล็กๆบนผิวของคุณ ลึกลงไป ในชั้นผิวคอลลาเจน และอิลาสติน ก็เริ่มเสื่อมลง ทำให้โครงสร้างในการรองรับผิวอ่อนแอลง ในเวลาเดียวกัน ไขมันต่างๆก็เริ่มสูญสลายไปจากชั้นลึกที่สุดของผิวหนัง ซึ่ง นำไปสู่ผิวหย่อนคล้อย เมื่อปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็ส่งผลให้เกิดรอยย่นที่ลึกขึ้น อย่างเช่นรอยขมวดคิ้วและรอยย่นบนหน้าผาก ในปี 1980 ดร.อลัน สกอต จากสูแพทย์ในซานฟรานซิสโกได้ค้นหาวิธีการที่จะรักษาอาการตาเหล่ เขาค้นพบวิธีรักษา และยังค้นพบคุณประโยชน์อันไม่คาดคิดจากการฉีดยามหัศจรรย์ของเขาลงบนใบหน้าของคนไข้นั่นเอง ซึ่งปรากฏว่า ริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าได้หายวับไปเลย แล้วยาที่ดร.สกอตคิดค้นขึ้นก็คือ โบทูลินัมท็อกซิน ซึ่งเป็นชื่อทางเคมีของผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง คุณอาจจะประหลาดใจที่จะทราบว่าโบทูลินัมท็อกซินทำจากนิวโรท็อกซินบริสุทธิ์ และแทบจะไม่เป็นอันตรายเลยที่ทำให้เกิดโรคผิดปกติทางระบบประสาทที่เรียกว่าโบลูทิซึม โบลูทิซึมคือ การก่อตัวของโรคที่เกิดจากการรับประทานที่ ปนเปื้อนสารพิษจากส่วนผสมของนิวโรท็อกซิน ซึ่งเกิดจากเชื้อของแบคทีเรียที่ชื่อว่า คลอสตริเดียม โบลูทินัม นั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ โบลูทินัมท็อกซินจึงกลายเป็นสิ่งที่นำมาใช้ได้นะครับ และคนทั่วไปก็สามารถนำมาใช้ทำทรีทเมนต์บนผิวหน้าได้ โดยไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอีกต่อไป และเนื่องจาก FDA ได้อนุมัติให้ใช้สารตัวนี้ในวงการเครื่องสำอาง โบลูทินัมท็อกซินจึงกลายเป็นอันดับหนึ่ง ของการทำทรีทเมนต์ทางการแพทย์นั่นเองเพื่อความงาม ในสหรัฐอเมริกามีคนทำประมาณเกือบ 6 ล้านคนต่อปี อันที่จริงแล้ว มีคนจัดงานปาร์ตี้โบลูทินัมท็อกซินขึ้นด้วยซ้ำไปเพื่อให้ผู้หญิง และผู้ชายใช่ครับผู้ชาย มารวมตัวกันดื่มค็อกเทลและฉีดโบท็อกซ์ด้วยกัน น่าเสียดายนะครับที่ คนไข้บางคนและ แพทย์ผู้ปฏิบัติบางคนใช้โบลูทินัมจำนวนมากเกินไป และเมื่อมากขึ้น ก็กลายเป็นมากเกินไป ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า หน้าแข็งนั่นเอง ซึ่งผู้ใช้จะไม่สามารถแสดงออกใดๆทาง สีหน้าได้เลยนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อโบทูลินัมท็อกซินถูกฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อ บริเวณรอยย่นต่างๆอย่างเช่นบริเวณหน้าผากเป็นต้น กล้ามเนื้อบริเวณนั้น จะไม่สามารถหดตัวได้เลย ในช่วงเวลาหนึ่ง มันจะกลายเป็นอัมพาต ดังนั้นรอยย่นใน บริเวณนั้นซึ่งส่วนมากจะหมายถึงรอยย่นบนหน้าผากหรือรอยขมวดคิ้ว จะหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่าโบทูลินัมท็อกซินนั้นมาเกี่ยวข้องอะไรกับ Instantly Ageless ส่วนผสมหลัก ที่สำคัญก็คือ เรียกว่า อาจิเรลีน อาจิเรลีนคือ ชื่อทางการค้าของเปปไทด์พิเศษตัวหนึ่งนั่นเอง เปปไทด์เป็นส่วนผสมของโปรตีน โบทูลินัมท็อกซิน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโบทูลินัมท็อกซิน A เปปไทด์เป็นหน่วยย่อยของโปรตีน และแทบจะเหมือนกันทุกประการ เปปไทด์ทั้งสองตัวจะช่วยปรับลดการหดตัวของกล้ามเนื้อ แต่โบทูลินัมท็อกซินจะทำให้สารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะซิทิลโคลีน หยุดการส่งสัญญาณจากสมองไปยังกล้ามเนื้อ ส่วนอะจิเรลีนจะป้องกันสารสื่อประสาทไม่ส่งสัญญาณออกไป และกลไกนี้ ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างเปปไทด์2ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นโบทูลินัมท็อกซิน กล้ามเนื้อก็จะถูกทำให้เป็นอัมพาต ในขณะที่ อะจิเรลีนกล้ามเนื้อ จะถูกทำให้ ผ่อนคลายลง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ อะจิเรลีนและ Instant Ageless ช่วยลดการก่อตัวของรอยย่นนั่นเอง ทำให้ริ้วรอยลึกและก็ตื้นขึ้นจำนวนริ้วรอยและความยาวของริ้วรอยต่างๆที่มีอยู่ก็ลดลง และริ้วรอยแสดงอารมณ์ต่างๆก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกับผิวที่เรียบเนียน อะจิเรลีนทำงานโดยเสริมการก่อตัวของอีลาสตินและ คอลลาเจนซึ่ง ส่วนมากแล้วจะช่วยเสริมการลดเลือน เส้นริ้วและริ้วรอยลึก การเสื่อมสภาพของคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวหนังก็ยังคงเป็นปัจจัยของกระบวนการแก่ตามธรรมชาติ แต่ด้วยประสิทธิภาพของอะจิเรลีนจะทำให้อัตราเสื่อมสภาพของคอลลาเจนใต้ผิวหนังนั้นลดลงไป ส่งผลให้ผิวหนัง อ่อนเยาว์ขึ้นแข็งแรงขึ้น และยืดอายุผิวให้ดูอ่อนและยาวขึ้นนานยิ่งขึ้น ผลจากการทดสอบก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า อาจิเดลีนปลอดภัยและ ได้ประสิทธิภาพดีเมื่อใช้ลดริ้วรอยต่างๆ The International Journal of Cosmetic Science ได้ตีพิมพ์ผลการวิจัยในเดือนพฤศจิกายนปี 2002 ซึ่งผู้เข้ารับการทดลองเพศหญิง ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ อาจิเดลีน 10% เป็นเวลาถึง 30 วันด้วยกันนะครับ ผลการทดลองปรากฏว่าริ้วรอยต่างๆลดลงไปมากถึง 30% สถาบันด้านสุขภาพในสเปนได้ตีพิมพ์ ผลการวิจัยผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และได้ผลการวิจัยที่ใกล้เคียงกัน มหาวิทยาลัยเมอร์เคิล เฮอร์แมนเดส ได้ตีพิมพ์รายงานผลการใช้ส่วนผสมของ อาจิเดลีนบนผิว รายงานดังกล่าวก็ได้สรุปว่าเอ็กซาเปปไทด์ตัวนี้ เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยในการใช้สารโบลูทินัมท็อกซิน ในเครื่องสำอาง กลับมาที่ Instant Ageless ทำไมจึงเป็น Instant Instant หมายความว่าในทันที ในทันทีอย่างไรกันเหรอ Instantly Ageless คือไมโครครีมที่จะซึมซาบลงสู่ผิวในทันทีและ ผลลัพธ์ที่ได้เริ่มเห็นผลชัดเจนภายใน1 นาทีเท่านั้นนะครับ Instant Ageless ประกอบด้วยส่วนผสมอื่นๆ อย่างเช่น โซเดียมและแมกนีเซียมซิลิเคต ส่วนผสมของซิลิเคตที่ แตกต่างกัน2ตัว เมื่อเอามาผสมรวมกัน จะช่วยเสริมการตึงขึ้นของ ผิวหนัง มากยิ่งขึ้น พวกมันจะทำให้ผิวหนังน่ะหดตัวลง ดังนั้น รูขุมขนก็ จะดู เล็กลงด้วยและริ้วรอยต่างๆและดูยกระดับยิ่งขึ้น มันมีวิธีใช้อย่างไรกันนะครับ คือว่า ทาบางๆบริเวณผิวที่ต้องการลดริ้วรอย ทิ้งไว้ให้แห้ง และทำสีหน้าเฉยประมาณ 2-3 นาทีในขณะที่รอให้เนื้อครีมนั้นแห้ง Instant Ageless ใช้ทาบนผิวที่สะอาดก่อนหรือว่าหลังแต่งหน้าก็ได้ 1 ซอง สามารถที่จะใช้ได้ 2-3 วันด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ของแต่ละคนนั่นเอง ใช้ตามคำแนะนำ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับ ดวงตาของคุณด้วยนะครับ ถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์นั้นเข้าตาคุณก็ให้คุณ ล้างด้วยน้ำเปล่า หยุดใช้หากว่าคุณเกิดอาการผื่นแดงหรือว่าระคายเคือง หยุดใช้ทันที คุณควรจะปรึกษาแพทย์หรือว่า ผู้เชี่ยวชาญ หากว่าคุณแพ้เครื่องสำอาง Instant Ageless เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียว ที่แสนมหัศจรรย์มาก แต่ว่า Instant Ageless ผลิตขึ้นโดยมีหลักฐานทางการแพทย์รับรอง ผมวิลเลียมแอมซาแลกพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
Jeunesse. We are redefining youth.